เอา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 
สรุปยังไงเนี่ยสรุปคุยกันจริงหรือไง
อะไรอะหล่ำพักอะไรอะหล่ำ
พักอะไรเพื่อนไม่มีเพื่อน
เอ้ยถ้าใครจะไปไปโจ้ประชุมอยู่ครับบอส
หัวด้วยโดนไปด้วย
ประชุมเหรอ
ใช่ครับโจ้ประชุมอยู่ แม่คณิ้งวันไหนอ่ะด้า
แม่คณิ้งยี่สิบหกค่ะวันเสาร์
วันนี้มีใครว่างวะมันแก๊งไหนว่างวะ
ไม่พี่ดาแม่คณิ้งลองถามเขาดูก็ได้ค่ะเพราะตอนแรกเขาจะนัดหนูเร็วอะแต่หนูไม่รู้ว่าแก๊งเราว่างวันไหนอะไรเงี้ย
ลองถามดูสิ มีใครว่างไหม
ลองดูเลยลองดูเลย
ลองเช็ค
แหมเหล็กเจ็ดเนี่ยอยากออกโรงจริงเหล็กเจ็ดเนี่ย
มันมันติดมือแล้วอ่ะ มันรู้สึกมันมันใช่อ่ะ
พอพอแล้วใช้แล้วมัน
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปรับจีเนลก่อน
ใครมีเบอร์ติดต่อแม่คณิ้งบ้างคะ
แป๊บนึงนะ
นั่นก็ลองโทรไปถามเขาเลยค่ะว่าวันนี้ว่างไหม
ดีนะบอสตีไม้กอล์ฟตีไม้เบส
อืม
น่าจะไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะ
มันคนละจังหวะกันเหรอ
ใช่ครับ ไม้เบสมันจะช้ากว่านิดนึง
อ๋อ
เอางี้หนูกับลุงวัดกันไปเลยดีกว่า
เอาดิเอาเอาเอาดิเอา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 ดิเอาเอาเอา
อะไรอะอะไรกันอะ
มีอะไรอัปเดต
มาดิมาดิ มาดิ
แล้วหนูเพิ่งกินข้าว โอ้โห โอ้โห
รักเพื่อนรัก
แต่พี่ให้ข้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหัวแข็ง
เอาดิ เออไม่คิดเออ
พี่พี่ตำรวจมาครับโทษทีครับโทษทีครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ซ้อมซ้อมอยู่ฮะตำรวจไปเลยครับซ้อมอยู่ครับไปเลยครับไปเลยครับ
หนูเลือดหมด เลือดหนูหมด เลือดหนูหมด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแพ้คือแพ้แพ้คือแพ้แพ้คือแพ้
แพ้คือแพ้อยู่
แพ้เว้ย
จริงครับจริงจริงแพ้คือแพ้ครับ
ฮ่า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 
ดูดูบ้าดู
ฮ่าฮ่าฮ่าเอ็งรู้จักโมเหล็กเจ็ดน้อยไปแล้ว
มาดิเพื่อน
มาดิ มึงฟังมามึงกับกูนี่
ซ้อมดีกว่าเพื่อนเปลืองเพน
อ้าวอยู่ล็อกรถนี่หว่า
เปลืองเพนเปลืองเพนเปลือง
ลุงบ้าป่ะ
เลือดพี่เขาหมดกัน
เอา ลุงบ้า
ไอ้เหี้ยรถกูอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
ลงทุนน้อย
อยู่นะ
เราไปแล้วก็หา
อยู่นะ
ซ้อมก็ได้นี่
มีศพ
ไปโพสต์ทวิตหา
ให้ลุงสอนไหมเรื่องการใช้อาวุธอ่ะ
มันดีพี่
ต้องให้ลุงสอนมาเรื่องการใช้ไม้บอกได้นะเผื่อจะได้เก่งขึ้นอ่ะ
ให้ลุง ยอมแค่คราวนี้แหละ
ลุงก็ไม่ได้อยากทำเลยแต่มัน ลุงจะคุมแก๊งลำบากอะอยู่นะอยู่นะเข้าใจใช่ไหมจริงลุงอยากจะแพ้ให้นะ แต่นั่นแหละ ลุงมีหลายอย่างต้องดูแลลุงเลยต้องโชว์มันออกมา เอาเป็นว่าครั้งหน้าเดี๋ยวลุงจะยอมให้แล้วกันเนาะ ลุงก็กลัวเราเสียใจนะเหมือนแบบ เราก็อยู่ในเมืองนี้มานานแล้วอะความสามารถก็มีเยอะ ดันมาแพ้คุณลุงคนนึงอะไรเงี้ยลุงก็เข้าใจนะ เอานะ ทุกอย่างก็ต้องมีแพ้มีชนะแพ้ก็เอากันเริ่มกันใหม่ ทุกวันนึงก็เก่งเองแหละ เนาะ เป็นเรื่องธรรมดา เริ่มต้นชีวิตมามันจะเก่งเลยได้ยังไง
จอไม่มีสิทธิ์
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ
ครับวางเลยครับ
นอนนอน
ฝากดูดูแลหลานนะครับ
เลย ตัวจุบได้ครับวางเลยครับ
สักครู่นะคะ
แกไม่มี
หลานผมไปห้าวมาแล้วไปแพ้เขาครับน่าสงสารเลย
มันผมเห็นแวบๆที่สยามเมื่อกี้ใช่ไหม
ผมรู้เป็นห้าวกับใครมาครับคุณหมอ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับผมผมขอนอนนอนเตรียมได้ไหมครับเพราะว่า
เดี๋ยว
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยแตงโมแตงโม
สวัสดีค่ะคุณพี่มีแก๊งไหมคะ
มีมีครับ
เกิด
นะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มีแก๊ง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมส่งให้
อยู่นะ
ครับลุง
เป็นไรอ่ะ
นั่นดีเกิดอะไรขึ้นเลยลุงทำไมหนูมาโผล่ที่นี่อ่ะแบบ โอ้โอ้โอ้แตงโมแตงโมลูกโตโตใหญ่
น้องเนยใส่บิลให้พี่หน่อยร้อยหนึ่ง
มีแก๊งใช่ไหม โอเค แล้วอันนี้ค้างหน้าจอนี้ใช่ไหมเปิดกระเป๋า
เฮ้ยเฮ้ยพี่บ้าลุงลุงดูพี่โบลุงลุงดูพี่บ้าโพส ลุงดูพี่บ้าโพส พี่บ้า
โพสอะไรวะ
ดูพี่บ้าโพสล่าสุดดิ
โอ้โห
จบยัง
โอ้โห โคตรสุ่มเสี่ยงเลยนะลุง สุ่มเสี่ยงมาก
ไม่ค่อยอยากรู้เลย ไม่ค่อยอยากรู้เลยเนาะ
ดูเปิดดูก่อน เรามันดูน่าตื่นเต้น
ลุงขิงหนูอ่ะ
โดนอะไรมา ทำอะไรมา ไม่นี่วันดีวันดีคือดีผีเข้าอาจจะไปทำงานขาวไอ้ไม่รู้
นอนลุงบ๊อบบอก
คุณหมอหาย
บ๊อบแรงมากเลย
ครับ
คุณหมอดีขึ้นแล้วครับ
ครับที่นี่ไหนครับ
สักครู่นะครับ
นะครับ ไปครับ
เส้นกลับมายังคะ
ใกล้หายยัง
แปดสิบวิ
เอาใหม่ปะล่ะ
ก็ก็ไม่ติดอะไรนะลุง
แล้วตอนนี้ลุงเซนอยู่ไหนคะ
ดูแล้ว เดี๋ยวจัดทีมดีกว่าเล่นอันนี้แหละ เล่นกันเอง
อ๋อเขาตีกันเสร็จแล้ว
ใครตีเสร็จแล้วอ่ะ
พอสุกับพี่มั่วหลอยแล้วก็พี่เจเนซิสกับพี่มีแต่หุ่งตีกันเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
รอครูดาวเจ็ดวันทั้งสองสี่สี่แก๊งเลย จัดทีมตีกันเอง อืม
อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก อยู่นะเคยฟังเพลงนี้ป่ะ
เคยลุง
อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก
มันตีหนู
โอ้ยอีกดอก
ลุงอย่าไปหาทำฟังนะ
ครับน้องโฟน
อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก โอ้ยอีกดอก
หมอช่วยเช็ค ลุงหนูหน่อยลุงหนูน่าจะผิดปกติ มีอัลตราซาวด์ไหมคะแบบเช็คสมองเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์อย่างเงี้ย
ฝากฝากฝากครับฝาก
พี่หมอครับ ฮัลโหลหมอหมอลุกหน่อย
ได้เลย เรียบร้อยจ้า
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
ครับ
โอ้ย อีกดอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
อย่าลืมกอไก่นะ โอ้โหดูนะจุดธูปไหว้หน่อย
ใจเย็นนะคะ
หยอกครับหยอกหยอกหยอก
โทรมาต้องมีอะไรไม่มีอะไรพี่ไม่โทรมาหรอก
หนูบอกไม่ได้
อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก
โอ้ย
เอาไปร้านเสื้อผ้าก่อน
อะไรวะน่ะ อ๋อมีแต่หุ้งน่าจะฉลอง
ยูนะรู้จักครูโน้ตด้วยรอเนีย
รู้จักครับคุณสิเอ็ดวีครับรู้จักครับ
ไง
บอกให้เปิด
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรกันเนี่ยมีแต่เรื่อง
อีดอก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 
เห็นหน้าครับเห็นหน้าครับ
แห่หน้าครับแห่หน้าแห่หน้าคนเข้าแก๊งใหม่ครับคนเข้าแก๊งใหม่ต้องแห่ครับ
ดูไม่เห็นป้า
เฮ้ยศึกครั้งนี้
ลำโพงมันหล่นน่ะ
ศึกครั้งนี้ใครเป็นคนชนะเหรอครับ
กระเด้งไอ้โบ้รถกระเด้ง
ตัวทีเฮ้ย
รถกระเด้ง
ต้องจัดป่ะ
สวยวะ
ยืนยืนได้ไหมอ่ะยืนได้ไหม
ยืนได้ครับ
เด้งเด้ง
เท่ว่ะ
ไม่เอาพูด พูดระวัง
เองนะอย่าให้อย่าให้อย่าให้ล่วงนะ
ลุงหนูอยากได้คันนี้ลุงลุงไปซื้อมาหน่อย
กินอะไรผมกินอะไรผมผมมากินอะไร
ดูซื้อแล้วเรามาขี่โกโก้กันดีกว่า
คันเท่าไหร่ครับ
หน้ากูจะล่วงแล้ว
ผมผมปะ
อ่ายืมเพื่อนมาครับ
โอ้เยี่ยมโอเคขอบคุณครับ
เก้าหมื่นแปดครับเก้าหมื่นแปดครับ
เก้าหมื่นแปดนะลุง
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงหรอไม่แพงจริงเหรอลุง
เก้าหมื่นแปดเลยนะบอกแพง
มีรถกลับไหมอยู่นะมีรถกลับ
แต่ถ้าซื้อมาแล้วแพงเพราะมันใช้งานเลยไม่ได้นอกจากเท่อย่างเดียวเลยนะ
แต่ว่าหนูมันก็เท่อยู่นะลุงสีเหลืองด้วยอะเมื่อกี้อะ
แต่งมั้งไม่น่าใช่ทำเองหรอก
ซื้อแล้วก็เปลี่ยนสีไม่ต้องแต่งก็ได้ละมั้งลุงแล้วเอามาโยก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 อะลุงน่าจะได้อยู่ อีกดอกอีดอกอีดอกอีดอก
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
ไปเซิร์ฟซ้อมกันหมดแล้ว
เขาไปรอบอดี้เซิร์ฟซ้อมแล้วค่ะ
อ้าว
เหรอ ไปนุ่งได้ไปไปว่าอยู่นะหรือว่าไม่ไหวละ
หนูค่อนข้างที่จะไม่ไหวลุงเพราะจะจริงๆหนูก็อยู่มาสิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วแหละถ้าเอาตามตรง
ก็พักสิก็พักสิ
โอเคโอเค